อีกครั้งสำหรับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มาเที่ยวน้ำตกสร้อยสวรรค์ไปเที่ยวชม อดอกไม้ป่าเสร็จแล้วก็จะมาลง น้ำตกสร้อยสวรรค์วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนลมลมแรงมากนะครับ วันนี้อยู่ที่อยู่นี่นี่คือทางลงนะครับ จะให้ชมทางลงตอนปลายเดือนพฤศจิกายน มาแล้วครับ ก็จะมีป้ายเตือนระวังพื้นลื่น ระวังพื้นลื่น นะครับ ก็หน้านี้ฝนไม่ตก ก็คงจะไม่ค่อยลื่น เท่าไหร่แต่ระวังหินทรายมันจะพาลื่นหน้านี้ นะครับ ทางลงแห้งแล้วครับไม่มีน้ำ ไม่เหมือนหน้าฝนนะครับตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวมันก็จะแห้งๆลงไปเรื่อยๆลงมาสัก สิบเมตร ก็จะมามีราวจับนะครับมีราวจับมา อ๋ออันนี้เป็นผู้นำเที่ยวผมมีผู้นำเที่ยวมาด้วย เป็นเจ้าถิ่นที่นี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมตั้งชื่อให้ว่า เชอรี่มาลงมามา ตามลงมา บอกเขาว่าจะเลี้ยงลูกชิ้นตามลงมาโอ้เดินแซงเลย มามามา หรือจะเป็นลำไยตั้งชื่อลำไยดีไหม อ่ะเดินลงมามา เดินลงมา มา ลงมามา มามาไหม มาครับอ่านำลงไปก่อนเลยไป ไป ไปลงไป ลงไปจุดไหน นี่คือเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นผู้นำเที่ยวนะครับ ดูที่มาไหม มาครับมาตามลงไปก่อน นำลงไป ไปแล้วครับ เป็นเจ้าถิ่นที่อยู่ลานจอดรถแกจะตามไปเรื่อยๆ ตอนนี้ลงไปก่อนแล้วครับ ผู้ชำนาญทาง ผู้ชำนาญทาง ตัวนี้ก็ให้ระวังนะครับตัวนี้จะชันหน่อย ทางลงตัวนี้แต่ดีหน่อยที่มีราวจับ จะชันหน่อย ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลง
เอาแล้วนี่ไปหานู่นนู่น หาตรงนู้นเลย ตรงนู้นใจร้ายนะเว้ย ไม่มาจริงด้วย เฮ้ยเราใจร้ายเอง อืม
มาเจ้าถิ่น ไป นำเที่ยวไปลงไปลงไหม มา ลงมาด้วยไหม มา ตามลงมา มาไหมอ่ามาเอาแซงไป แซงไปไหม มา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  มาแล้วอ่าตามมาตามมา อันนี้จะเป็นผู้นำเที่ยวข้ามไป ทุ่งดอกไม้ป่าเขาก็ตามไป อ่าตอนนี้ลง ทางลงน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ ลมข้างบน ลมแรง บันไดแห้งมามามาตามลงมามา ตามลงมาสิ มาลงมา เออ อ่ะมามามา ตามมาเรื่อยๆ มา เป็น ไกด์นำเที่ยวที่นี่เอานำทางไปก่อนแล้วครับ ไกด์นำเที่ยว ไปก่อนแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ เขาจะเฝ้าอยู่ลานจอดรถนะครับ เดินข้ามไปทุ่งดอกไม้ป่าเขาก็ตามด้วยเอาจะแวะไหนนั่นมาทางนี้มา ทางนี้มา มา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  มามา มาเร็ว ไป มา มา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  ไปวิ่ง อ่านำเที่ยวแล้วใกล้แล้วครับได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ก็คงอีก ประมาณสัก ร้อย ร้อยเมตรน่าจะ ถึงแล้วครับได้ยินเสียงแล้วครับ มีทางลงลงเนินอีกนิดหนึ่งก็จะถึงแล้ว นี่คือน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ ทางลง หน้าปลายเดือนพฤศจิกาก็จะ ทางลงแห้งแล้งแห้ง ไม่ลื่นนะครับมาตอนนี้อากาศเย็นๆทางลงก็ไม่ลื่นสบายๆนะครับ ถ้าจะมองขึ้นข้างบน ก็จะเป็นหน้าผานะครับฝั่งนู้นหน้าผา นะครับหน้าผา ที่เดินอ้อมไปทุ่งดอกไม้ป่าเมื่อกี้ที่ผ่านมา เดินลงไปเรื่อยๆ ถึงแล้ว ถึงแล้วจะมีป้ายเตือนอยู่ข้างหน้าน้ำตกสร้อยสวรรค์ น้ำลึกประมาณสองเมตร นะครับ สถานการณ์ น้ำปลอดภัย อันนี้เป็นป้ายเตือนมีเบอร์โทรศัพท์ด้วย นะครับ นี่ มีป้ายเตือนวันนี้วันธรรมดาคนไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ แต่น้ำตก ข้างบนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะยังพอมี ยังพอมีที่จะให้ชมอยู่นะครับ
ดูได้ไหมคะ
มาดูน้ำตกหน้านี้ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำ เบาบางลงแล้วนะครับ น้ำไม่มาก นี่คือน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับผมจะเดินน้ำไม่เยอะสามารถที่จะเดินไปด้านหน้าได้ นะครับเดี๋ยวจะลองเดินไปได้ไกลสักเท่าไหร่ เดินมาตรงระวังด้วยนะครับ ไปอีกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งมาถึงตรงนี้โขดหิน มีปลาด้วย มีปลาด้วยตรงนี้ ไปด้านหน้า ด้านหน้าอีกนิดหนึ่ง เอาละ มาถึงด้านหน้าน้ำตกพอดีมีป้ายน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับก็จะ อุทยานแห่งชาติ อุทยานมันตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม นะครับน้ำตกหน้านี้ ก็เหลือเพียงหนึ่งสาย นะครับหนึ่งสาย ที่จะไม่ค่อยเยอะแต่ก็คงจะมีตกอยู่ตลอดปีนะครับ แต่วันนี้ วันธรรมดานะครับนักท่องเที่ยวก็จะ มีไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า เดินไปอีกได้ไหมผมกำลังจะมองหา ทาง เดินไปอีกสักหน่อย ให้ดูน้ำตกนะครับ ดูรอบๆฝั่งนี้ปกติ ฝั่ง ฝั่งด้านขวาหันหน้าออกจากน้ำตกของด้านขวาด้านนี้ ปกติจะมีน้ำตกลงมาแต่ เดือนนี้เหลือนิดเดียวนะครับไหลลงมาจากตรงนั้นก็มารวมกันไหลลงไปตรงนี้ เดินมาได้อีกนิดหนึ่ง ถึงหน้าผา หน้าผาสูงชัน น้ำตก สร้อยสวรรค์ โอเคครับ นี่คือจุดกลางของด้านหน้าของน้ำตก แล้วก็จะมีวันวันนี้น้ำเหลือน้อยแล้วครับ น้ำก็จะไม่เยอะอ่าให้ดูบรรยากาศทางลงของน้ำตกก็จะมีหลุม หลายโบกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะกี่พันโบก ก็จะเป็นไหลลงรวมกัน ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีวัยรุ่นหนุ่มสาวก็จะมาเล่นน้ำอยู่ที่นี่ อันนี้วันธรรมดา วันราชการคนก็จะน้อยไม่มีใครมาเล่นน้ำ ก็จะเป็นโขดหินขรุขระสวยงาม นะครับ ก็จะเพนกล้อง น้ำตกนะครับ ให้ดูน้ำตก น้ำตก ขึ้นข้างบน ด้านหน้าน้ำตก ตอนนี้จะเดินกลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดินมาที่จุดชมวิว ด้านข้างของทางลงน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ ก็จะมีศาลาชมวิว ตรงนี้ จะเห็นทิวทัศน์ สวยงามนะครับ ให้ดู ฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวเขาสวยงามมาก ลิบๆสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศ ศาลา ชมวิว ตรงนู้น ก็จะเป็น ทุ่งดอกไม้ป่าที่เดินอ้อม ถ้าเดินอ้อมอ้อมไปฝั่งนู้นก็จะประมาณ กิโลเมตรครึ่งก็จะไปเดินจุดนู้นก็จะถ่ายรูปมาฝั่งนี้ก็จะเห็น วิวมาตรงศาลาจุดนี้นะครับ ให้ดูภาพมุมกว้างๆตรงศาลานะครับตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกสร้อยสวรรค์สายเล็กๆที่ไหลลงมารวมกัน อยู่ด้านล่างที่ ที่เป็นสายน้ำตก ฝั่งโน้นก็จะเป็นทิวเขาสวยงาม น่าจะเป็นผาแต้ม นะครับ